สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการอุ่นใจใกล้หมอที่ Money Channel แห่งนี้นะครับ วันนี้ก็เป็นเนื้อหาที่เราคัดมาจากนิตยสารอุ่นใจใกล้หมอฉบับประจำเดือนกรกฎาคมซึ่งก็เป็นเรื่องของจะว่าไปแล้วก็คือเพศศึกษานะครับจริงๆแล้ว จากเด็กสู่วัยรุ่นเนี่ย ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงทั้งในตัวร่างกายและแนวความคิดแล้วก็ในเรื่องของข้อสงสัยที่เกี่ยวกับเรื่องเพศด้วยแต่ว่า โดยปกติแล้วเด็กๆมักจะไม่กล้าปรึกษาพ่อแม่หรือผู้ปกครองเพราะอาจจะกลัวว่าถูกตำหนิถูกต่อว่าถูกดุเลยมีที่พึ่งครับก็เลยไปปรึกษากับเพื่อน ก็ด้วยเหตุนี้แหละครับมันก็เลยนำมาซึ่งปัญหาการท้องในขณะที่ยังไม่พร้อมหรือที่เรียกว่าทีนมัมที่เราเคยได้ยินกันนั่นแหละครับ ปัญหานี้ก็ทำให้สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือสสสเนี่ย เขาได้เปิดโครงการขึ้นมาเพื่อที่จะแก้ปัญหาให้ได้โครงการนี้ก็ มีชื่อว่า เปิดโอกาสคุยเรื่องเพศกับลูกรายละเอียดตรงนี้ก็มีติดตามได้จากอุ่นใจใกล้หมอครับ เหตุที่มีการเปิดโครงการโอกาสทองคุยเรื่องเพศกับลูกก็เป็นเพราะว่าต้องการที่จะปรับฐานความคิดเรื่องเพศในสังคมไทยพร้อมกับการเสริมทักษะและความรู้ความเข้าใจในเรื่องเพศให้กับทั้งผู้ใหญ่และตัววัยรุ่นเพื่อให้ทุกฝ่ายได้ร่วมกันสร้างภูมิคุ้มกันให้กับเด็กและเยาวชนอันจะเป็นปัจจัยช่วยลดแม่วัยรุ่นได้อย่างยั่งยืน สำหรับสถานการณ์แม่วัยรุ่นของประเทศไทยในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด พบว่าประชากรวัยรุ่นหญิงอายุ สิบห้าถึงสิบเก้า ปีมีอัตราการคลอดเป็น สี่สิบเจ็ดจุดเก้า ต่อ หนึ่งพัน หรือเท่ากับมีทารกเกิดจากแม่วัยรุ่นวันละ สามร้อยสามสิบสี่ คนซึ่งเป็นอัตราที่สูงกว่าประเทศกำลังพัฒนาอื่นๆมาก นอกจากนี้ยังพบว่ามีการคลอดซ้ำในแม่วัยรุ่นเพิ่มขึ้นจากร้อยละ สิบเอ็ดจุดสาม ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เป็นร้อยละ สิบสองจุดแปด ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ก็แสดงให้เห็นว่าเรายังไม่ประสบความสำเร็จในการป้องกันการตั้งครรภ์ในวัยรุ่นสอดคล้องกับที่ทางสำนักงานคณะกรรมการพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติหรือสภาพัฒน์ได้สรุปไว้ว่าปัญหาดังกล่าวเป็นประเด็นที่ทุกรัฐบาลให้ความสนใจและกำหนดเป็นนโยบายเอาไว้ จากการทำงานที่ผ่านมาของแผนสร้างเสริมสุขภาวะทางเพศของสสสพบว่าการสนับสนุนให้พ่อแม่ผู้ปกครองพูดคุยเรื่องเพศกับลูกหลานอย่างมีความรู้ความเข้าใจที่ดีพอโดยใช้โอกาสทองในการพูดคุยกับลูกเป็นวัคซีนที่มีประสิทธิภาพในการช่วยสร้างภูมิคุ้มกันในเรื่องนี้ให้แก่เด็กเยาวชนและสามารถทำได้ในทุกครอบครัว หลักการง่ายๆก็คือการเปิดโอกาสคุยซึ่งจะช่วยปิดโอกาสพลาด แค่มีความรู้และเข้าใจที่ถูกต้องในสามเรื่องคือทัศนคติเรื่องเพศความรู้เรื่องเพศและทักษะพูดคุยสื่อสารก็จะช่วยให้เด็กสามารถตัดสินใจด้วยตัวเองได้อย่างปลอดภัยดีต่อสุขภาพ ที่ผ่านมาก็มีงานวิจัยหลายชิ้นนะครับทั้งในประเทศและต่างประเทศระบุว่าการที่มีโอกาสได้คุยเรื่องเพศกับลูกเนี่ยช่วยลดโอกาสในการที่จะผิดพลาดในตัวเด็กที่เกี่ยวกับในเรื่องเพศสัมพันธ์เนี่ยในระยะต่อไปเพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆแล้วพ่อแม่ผู้ปกครองนี่แหละครับคือกุญแจสำคัญในการที่จะช่วย ลดโอกาสเสี่ยงในต่างๆเหล่านั้นแล้วก็ต้องหาโอกาสนะครับคุยกับลูกจะคุยเมื่อลูกอยากจะรู้อยากจะคุยหรือมีความสนใจอยากรู้อยากเห็นก็ได้หรือจะคุยตอนที่ว่า มีโอกาสที่จะคุยอย่างเช่นตอน ดูภาพยนตร์หรือดูละครอะไรทางโทรทัศน์ก็ตามแล้วเห็น ในเรื่องเนื้อหาที่มันมีการหมิ่นเหม่ก็ถือเป็นโอกาสในการคุยก็ได้แต่ถ้าหากว่าไม่คุยนะครับตรงนี้มันก็อาจจะกลายเป็นว่าเอาเป็นในสิ่งที่เห็นพฤติกรรมสังเกตพฤติกรรมที่เปลี่ยนไปของเด็กนั่นเองเช่นมีแฟนอะไรเป็นต้นอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะพักสักครู่นะครับแล้วมาติดตามในเรื่องของต่อเนื่องที่เกี่ยวกับประเด็นนี้ครับ
นิตยสารอุ่นใจใกล้หมอ โดดเด่นด้วยรูปแบบ สมบูรณ์ด้วยเนื้อหาสาระประโยชน์ ที่จะช่วยให้ผู้อ่านได้รู้ซึ้งถึงสารพัดโรคภัย ที่รอจังหวะโจมตีให้มีอันต้องล้มหมอนนอนฟูก โดยไม่มีการแจ้งเตือน นิตยสารอุ่นใจใกล้หมอนำเสนอเรื่องราวที่เกิดขึ้นในชีวิตจริงของผู้ป่วยที่ล้วนเคยผ่านความทุกข์ทรมานจากปัญหาอาการที่แตกต่าง ไม่ว่าจะเป็นในระบบสมอง ระบบการทำงานของหัวใจ ระบบทางเดินอาหาร หรือระบบการไหลเวียนของเลือดที่อวัยวะส่วนปลายมาให้ท่านผู้อ่านได้รู้ไว้เป็นข้อมูล ยิ่งกว่านั้นยังมีรายละเอียดการแก้ปัญหาด้วยนวัตกรรมการแพทย์ยุคใหม่ ซึ่งเปี่ยมด้วยศักยภาพในการสกัดกั้นหยุดยั้งตลอดทั้งการใช้เทคโนโลยีเพื่อการป้องกันเพื่อความมั่นใจโดยไม่ต้องรอให้เป็นเหยื่อรายต่อไป สมัครเป็นสมาชิกวันนี้ท่านจะได้รับนิตยสารอุ่นใจใกล้หมอไว้สร้างความอุ่นใจและส่งให้ถึงบ้านเป็นประจำทุกเดือน ติดต่อขอรายละเอียดได้ที่โทร ศูนย์ แปด เจ็ด หก เก้า ห้า ห้า แปด ห้า หนึ่ง นิตยสารอุ่นใจใกล้หมอให้ประโยชน์ทั่วหน้าทั้งครอบครัวและตัวท่านเอง
มาติดตามอุ่นใจใกล้หมอในช่วงที่สองกันต่อนะครับซึ่งก็จะ นำเสนอเนื้อหาสาระที่ต่อเนื่องกับในช่วงที่แล้ว นั่นก็หมายความว่าเรากำลังจะพูดถึงในเรื่องพฤติกรรมนะครับแล้วก็ทัศนคติในครัวเรือนไทยเนี่ยก็มักจะ แหยงๆไม่คุยกับลูกพ่อแม่ไม่คุยกับลูกในเรื่องของเพศศึกษาบางทีก็ไม่มีโอกาสเพราะนั้นตรงนี้มันก็เลยกลายเป็นอุปสรรคในการที่จะลดความเสี่ยง ในการเกิดปัญหาในอนาคตต่อไปนี่แหละครับก็เลยทำให้สสสเนี่ยเขาจัดทำคู่มือขึ้นมาเพื่อจะให้พ่อแม่ที่มีลูกวัยรุ่นเนี่ยนะครับได้ อ่านไว้เป็นความรู้ติดตามได้จากอุ่นใจใกล้หมอครับ คู่มือโอกาสทองคุยกับลูกเรื่องเพศเพื่อให้ความรู้และสร้างความเข้าใจให้คุณพ่อคุณแม่ในการคุยกับลูกเรื่องเพศมีหลักการง่ายๆก็คือเปิดโอกาสคุยซึ่งจะช่วยปิดโอกาสพลาดเรื่องนี้ก็ดูได้จากเว็บไซต์ของสสสนะครับ ข้อมูลบางส่วนจากคู่มือแปด วอร์มอัพก่อนคุยเรื่องเพศกับลูกนั้นก็เริ่มด้วยการเตรียมความคิดซึ่งคุณพ่อแม่ต้องคิดว่าเราเป็นแหล่งข้อมูลชั้นเยี่ยมของลูกเพื่อจะได้สร้างความเชื่อมั่นให้ตัวเองว่าเรื่องเพศเป็นส่วนหนึ่งของการใช้ชีวิตไม่ได้หมายถึงว่าแค่มีการมีเพศสัมพันธ์ให้นึกถึงประโยชน์ที่ลูกๆจะได้รับเช่นทักษะเจรจาต่อรองรู้จักปฏิเสธรู้จักวิธีป้องกันตัวเอง การเตรียมตัวขั้นต่อไปก็คือเตรียมใจให้ผ่อนคลายอย่ากังวลเกินไปว่าลูกจะถามอะไรเพราะคุณพ่อคุณแม่ไม่จำเป็นต้องรู้ทุกเรื่องเมื่อไม่รู้ก็บอกลูกไปตามตรงและช่วยกันหาคำตอบเกิดเป็นกิจกรรมที่เพิ่มความใกล้ชิดในครอบครัวไปด้วย ประการต่อมาคือพร้อมที่จะรับฟังฟังเรื่องที่ลูกพูดอย่างตั้งใจจนจบโดยไม่ตัดสินว่าถูกหรือผิดจะได้รับรู้ถึงอารมณ์และความรู้สึกของเขาพูดคุยกับลูกด้วยน้ำเสียงที่อ่อนโยน โดยทั่วไปแล้วเด็กในวัยเดียวกันจะมีการรับรู้และมีความสามารถเฉพาะตัวที่ต่างกันคุณพ่อคุณแม่ควรหมั่นสังเกตว่าลูกคบเพื่อนแบบไหนชอบทำกิจกรรมอะไรอ่านหนังสือหรือดูทีวีประเภทไหนเพื่อที่จะได้รู้จักโลกของลูกและทำให้รู้แนวทางว่าคุยเรื่องเพศอย่างไรจึงจะเหมาะสมกับลูก จริงๆแล้วมีหลายโอกาสที่คุณพ่อคุณแม่จะพูดคุยกับลูกได้อาจจะเป็นการตั้งคำถามจากการดูละครร่วมกันเมื่อมีฉากเลิฟซีนคุณพ่อคุณแม่อาจจะลองตั้งคำถามว่าลูกคิดยังไงกับฉากนี้หรือเมื่อเห็นผู้หญิงตั้งครรภ์ลองถามว่าลูกคิดว่าเด็กเกิดมาจากไหนเป็นต้น จริงๆแล้วเทคนิคก็คืออย่าไปซีเรียสนะครับเวลาที่จะพูดคุยกับลูกเรื่องนี้ก็ทำตัวให้สบายๆคุยกันฉันพ่อฉันแม่แล้วก็ในยามใดที่ลูกเขากำลังสบายๆนะครับไม่ต้องมาซีเรียสกันมากมายนักในส่วนนี้ก็จะทำให้การสนทนาในเรื่องของเพศศึกษาเนี่ยลื่นไหลไปได้อย่างสะดวกโยธินครับ ถึงแม้ว่าในเรื่องของเพศนะครับอาจจะเป็นเรื่องที่มีความเสี่ยงต่ออันตรายสำหรับลูกแต่คุณพ่อคุณแม่ก็ ไม่ควรที่จะไปใช้ในลักษณะของการขู่นะครับว่ามันน่ากลัวน่าอย่างนั้นน่ากลัวอย่างนี้เพราะว่ามันจะเกิดการเกรงแล้วก็ทำให้ลูกเนี่ยอาจจะขยาดในเรื่องที่จะคุยกับคุณพ่อคุณแม่ต่อไปก็ได้นะครับนี่ก็เป็นเทคนิค เล็กๆน้อยๆนะครับจากสสสซึ่งก็ถือว่ามีประโยชน์แล้วก็น่าที่จะนำไปเป็นข้อมูลประกอบในการที่จะ พูดเรื่องเพศกับลูกนะครับสำหรับคุณพ่อคุณแม่และผู้ปกครอง วันนี้ต้องขอขอบคุณที่ติดตามอุ่นใจใกล้หมอเวลาของเราหมดแล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไปสวัสดีครับ